สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศและคุณวีรศักดิ์พงษ์อักษรเส้นทาง ผู้นำรัฐบาลใหม่ ดูเผินๆจากปรากฏการณ์ในวันสองวันนี้ มันน่าจะจบแล้วแต่ความเป็นจริงเส้นทางของรัฐบาลสามร้อยสิบสามเสียง ที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำมันยังไม่จบครับ
โอ้อย่างอย่างที่บอกนะดูเผินๆเหมือนว่าจบแล้วครับนายใช่ไหม
อืม
นะแต่ถ้าดู Nation Insight ตลอดวันนี้นะฮะจะรู้เลยว่ามันมีวิบากกรรมที่แบบต้องหันมามองว่าอาจจะยังไม่จบ
อืม
อาจจะเป็นเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
เออนั่นนะฮะ
ปรากฏการณ์ที่รัฐบาลใหม่
ครับ
มาร่วมกัน รับประทานอาหารในแกนนำนะที่จับมือกันนะรับประทานอาหารด้วยกันพูดคุยด้วยกันเซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยกันหลายคนบอกว่าจบเกมจบมันไม่จบครับที่มันไม่จบค่อยๆตามเดี๋ยวเราจะคลี่ปมให้ก้าวไกลตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นพรรคการเมืองใหม่ที่สร้างปรากฏการณ์หลากหลายรูปแบบครับตอนนี้ออนทัวร์
เออต้องบอกว่าเป็นพรรคที่สร้างสีสันและก็ครองพื้นที่สื่อได้ทุกวัน
ครับ
พรรคอื่นๆพรรค ที่แบบก่อตั้งมายาวนานพรรคอะไรแล้วแต่ต้องศึกษาเป็นตัวอย่างนะ
อืม
วันก่อนสิบห้าพฤษภา พอหลังเลือกตั้งก็ไปขอบคุณทั่วกทมที่ชนะถล่มทลายสามสิบสามเขตครองไปสามสิบสองเกือบเขตเดียวเกือบชนะ
เขตเดียวห่างกันสี่คะแนนน้องอิ่มนะ
โอ้โห
น้องอิ่มธีรัตน์สำเร็จวณิชนะ
และวันนี้ไปที่นนทบุรีต้องบอกว่าดูเผินๆเหมือนการขอบคุณ
เออ
แต่จริงๆแล้วเป็นยุทธการขอบคุณมวลชนแบบยึดฐานที่มั่นไว้ต่อ
ถูก
นี่คือภาพของล่าสุดวันนี้เมื่อตอนห้าโมงเย็น
พาเลทก้าวไกล
ครับ
ที่ออกไปในแต่ละพื้นที่ มันมีอยู่สองส่วนหนึ่งต้องบอกว่านี่คือปรากฏการณ์ของพรรคการเมืองที่ไปขอบคุณประชาชน อันนี้ต้องชมเขาสองเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าระหว่างพรรคการเมืองกับมวลชนและประชาชนยึดโยงกันมากๆพี่วี
จริงๆดูเหมือนขอบคุณทุกเสียงแต่จริงๆคือการยึดโยงกับมวลชน นี่นี่พี่ดู
นี่นี่นี่ดูบรรยากาศนะ
เออใช่
อ่า นี่เลือกตั้งจบก้าวไกลทำให้เห็นว่าไม่จบ
มีเสียงขอบคุณด้วยนะมีเสียง
อ่า
ใส่ด้วยนะ
พิมพ์เจิมครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของพี่น้องมาแล้วครับ วันนี้ขอประกาศกับพ่อแม่พี่น้องชาวนนทบุรีว่า เราชนะแล้วครับพี่น้อง และจะไม่เป็นชัยชนะที่ธรรมดาเพราะเป็นชัยชนะของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกคน
ของประชาชนทุกคนเนี่ยดู
อ่า
โห
ยุทธการ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ออนทัวร์ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เลือกก้าวไกลมา จะเดินยึดโยงกับแทบทุกพื้นที่ที่ก้าวไกลปักหมุดยกจังหวัดครับ
ไทม์ไลน์นี้พรรคก้าวไกลไม่ได้คิดนะครับ
อืม
แต่เราอ่านใจ เราอ่านใจยุทธการยุทธศาสตร์ของก้าวไกล
ต้องขอบคุณในทุกที่
หลังจากที่ หลังจากกทมแล้วเนี่ยเขาไปที่เมืองนนทบุรีนนทบุรีแลนด์สไลด์ไหม
อ่า ยกจังหวัดครับ
ยกจังหวัดและถ้าดูจากแนวคิดของคนกลุ่มนี้
อืม
ทีมงานของก้าวไกลผมเชื่อว่าหลังจากนี้เขาจะไปทั่วประเทศและทั่วประเทศเนี่ยคิดว่าแต่ละภาคแต่ละเขตเนี่ยไปที่ไหนบ้างลองมาทายใจกัน
อ่า โอ้ยผมไม่ต้องทายใจผมรู้ว่าเขตไหนที่เขายกหรือว่าเขตไหนที่เขาทรงอิทธิพลและเขาสามารถแทรกได้ในสิ่งที่ไม่ควรแทรกนั่นแหละครับ
เขาจะไป
ถามว่าปทุม
ปทุม
ไม่เสียใจเหรอถ้าเขาไม่ไป
อันนี้คือไม่ได้ อันนี้คือไม่ได้เรียงตามลำดับนะแต่แค่ว่าปทุมเนี่ยน่าจะไป
ประเมินจากสภาพ on tour พาเหรด
ครับ
เฉลิมฉลองชัยชนะถ้าเข้ากทมนนทบุรีปทุมไม่ไปก็ประหลาดสมุทรปราการไม่มาก็ดูเบา
นนทบุรี สมุทร สมุทรปราการเนี่ยค่อนข้างแบบโอ้โห เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ผมว่าต้องขอบคุณเขานะ
เออ ต้องขอบคุณครับ
โอ้โหถล่มทลายจริงๆล้มบ้านใหญ่ได้เนี่ย
ปักหมุดมวลชนครับให้มาอะไรให้มายึดโยงกับพรรคเพราะเส้นทางการเดินของก้าวไกลมันเป็นเส้นทางการเดินที่ดูเสมือนว่าประหนึ่งว่าถนนคอนกรีตแต่ความเป็นจริงโรยด้วยตะปูครับ
สมุทรปราการเนี่ยเป็นหนึ่งในสามสมุทรสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยไปได้ทุกสมุทรเลยนะแต่สมุทรปราการเนี่ยเชื่อว่าเขาไปแน่นอน
อืม ทุกสมุดเลยครับ อืม
อ่ะไปดูภาคเหนือไปภาคไหนดี
ผมว่าเขาตีทับที่ไหนแตกครับเชียงใหม่บ้านใหญ่แม้ว่าจะเกรงอกเกรงใจพรรคร่วมแต่ต้องไปขอบคุณครับ
เชียงใหม่ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษมากในครั้งนี้ที่ก้าวไกลสามารถเจาะฐานที่มั่นของ ตระกูล ครอบครัว
อืม
ชินวัตรเพราะชินวัตรก็หวงแหนมากนะครับ
อ่า
ไปห้ามเจาะที่นี่นะ
นี่ตั้งแต่คุณทักษิณมาไทยรักไทยเนี่ยเชียงใหม่ไม่เคยปรากฏการณ์ผิดปกติครับ
ผิดปกติไหม
รอบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราเป็นก้าวไกลคิดแทนได้เลยเขาไปขอบคุณแน่นอนเชียงใหม่ไม่ธรรมดานะครับ
เออ รอรับบรรดาด้อมส้ม
มาฟัง มาฝั่งของอีสาน
อืม
อีสานนี่ก็ที่ผ่านมาคนก็มองแค่ว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยคงงัดกันแบบสุดๆนะแต่ที่ไหนได้ครับก้าวไกลก็ไม่ธรรมดาครับ
อืม แทรกหมดครับเมืองหลวงคือโคราชขอนแก่นอุดรครับ
แทรกหมด
แทรกหมดเป็นแทรกเข้าไปในทุกอนูของพื้นที่โคราชมาสามนะ
เพราะ เออ
ขอนแก่นก็มาสามนะพี่วี
อุดรก็เจาะเขตหนึ่ง
อุดรเจาะเขตหนึ่ง
อุดรต้องบอกว่าเป็นเมืองของคนเสื้อแดงใช่ไหมเมืองหลวงคนเสื้อแดงก็เจาะได้เพราะนั้นแน่นอนครับเขาต้องไปขอบคุณยึดโยงกับมวลชน
อ่า ถูก
ในสามจังหวัดนี้อาจจังหวัดในจะหนึ่งหรือสองจังหวัด
อืม
ไปแน่และภาคตะวันออกนี่ผมว่า ไม่ขอบคุณไม่ได้เลย
นี่ชลบุรีระยอง
จัน
ตราดจันทบุรีพื้นที่ตะวันออกเป็นไข่แดงของก้าวไกลไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็
ถ้าไม่เข้าพื้นที่
ครับ
แสดงว่าไม่ยึดโยงกับมวลชนตะวันออก
เพราะฉะนั้นตะวันออกชลบุรีต้องไปครับเป็นของที่ต้องมีนะ
เออ เออ
เป็นของที่ต้องมี
และจังหวัดหนึ่ง
ครับทางภาคใต้
ที่ต้องไปแน่นอนครับนั่นคือภูเก็ต ภูเก็ตเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าก้าวไกลจะคว้ามาสามเก้าอี้
ครับ
แต่บัดนี้ภูเก็ตได้สร้างให้เห็นแล้วและเชื่อเถอะตอนนี้
เขาไปแน่นอน
ความพยายามอย่างหนึ่งที่จะสร้าง
ครับ
ให้คนภูเก็ตรู้ว่าคนภูเก็ตคือคนก้าวไกล
นี่คือสิ่งที่เขาต้องไปว่าคนภูเก็ตคือคนก้าวไกลตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยไวรัลแล้วพยายามแฮชแท็กว่า
เออ
แฮชแท็กว่าคนภูเก็ต
เออ
เพื่อให้แยกจากคนภาคใต้หรือว่าคนใต้ปกติแล้วเราไม่ว่าสิบสี่จังหวัดไปไหนเขาจะเรียกคนใต้คนใต้คนใต้หมดแต่ภูเก็ตพยายามทำว่าเขาคือคนภูเก็ต
เออแต่ คนภูเก็ต
เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูว่ายุทธการยึดโยงมวลชนต่อไปเขาจะทำที่จังหวัดไหนมากน้อยแค่ไหนแต่เชื่อว่าสิ่งที่จังหวัดที่เราพูดถึงไม่พลาดจากนี้ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าก้าวไกล
ฮะ
เดินเข้าไปสู่โหมดเส้นทางของอำนาจรัฐ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ระหว่างทางของการก้าวไปสู่อำนาจรัฐ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละมันยังมีช่องโหว่ช่องว่างให้เส้นทางการเดินของก้าวไกลอาจจะสะดุดหกล้มครับ
ครับแน่นอนครับเมื่อ
โครงสร้างของการเลือกตั้งรอบนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้
โอ้
ดูปาร์ตี้ลิสต์คว้ามาเท่าไหร่พี่วี
สิบสี่ล้านเสียงมาได้คิดเป็นสสสามสิบเก้าคน หนึ่ง
สสแบ่งเขตอีก
ร้อยสิบสามนี่ถ้ามาหนึ่งหนึ่งสองนี้นั่นเลยนะ
เอารายจังหวัดทั้งหมดในหนึ่งร้อยห้าสิบสองมาจากไหนครับ
ครับ ภาคอีสานมาได้แปดถือว่าก็น้อยนะจากหนึ่งร้อยสามสิบสามใช่ไหม
ครับ
ถือว่าได้น้อยนะครับ
ภาคใต้ที่ไหน
ภาคใต้ได้สะ
ภูเก็ต
เออภูเก็ต
ภาคเหนือ
ภาคเหนือยี่สิบกรุงเทพสามสิบสอง
ยี่สิบ กรุงเทพ กลางตะวันออกตะวันตก
กลางตะวันออกโอ้นี่เยอะสุดห้าสิบ
นี่คือ ก้าวไกลทั้งประเทศครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ฉันทามติครับเพราะ สิบสี่ ล้านเสียงบวกกับสสอีกประมาณ สิบ นั้นเมื่อเทียบกับจำนวนผู้มาเลือกตั้งทั้งหมดไม่ใช่ฉันทามติครับ ก้าวไกลในแง่ของบัญชีรายชื่อ
สิบสี่ล้านเสียง
สิบสี่ ล้านเสียงมาจากไหนบ้าง
ลองไปดูไส้ในหน่อยว่าสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยมาจากไหนบ้าง ต้องบอกว่าเขาชนะเกือบทุกภาคนะ
เอาเลย ครับ
มาภาคเหนือก่อนพี่
ภาคเหนือสองล้านหกครับ
โอ้โหนั่นเลย
นี่บัญชีรายชื่อภาคกลางมาปึ้งเลยสี่ล้านห้าครับ
สี่ล้านห้า อืม
ขวัญใจอยู่ที่ไข่แดงกรุงเทพมหานครล้านห้าครับ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณสี่ล้านใช่ไหม
ประมาณสี่ล้านกว่าเห็นไหมครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้
สามล้านเก้าครับ
โอ้สามล้านเก้านะใต้เนี่ยล้านห้า
นี่ทั้งหมดเลยเป็นคะแนนของก้าวไกลทั้งประเทศ สิบสี่จุดสอง ล้านเสียงครับ
สุด
Popular ก้าวไกลในการเลือกตั้งวันที่สิบสี่
ครับ
พฤษภาทราบกันแล้วว่าพรรคไหนได้เท่าไหร่
ตอนนี้อาจจะมีเปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดหน่อยตรงพลังประชารัฐเนี่ยจาก
เปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดหน่อยครับ
สี่สิบ ขึ้นไป สี่สิบเอ็ด เนื่องจากว่าได้บัญชีรายชื่อเป็นสองคนตอนนี้ลุงป้อมกับเลขาธิการพรรคได้เป็นว่าที่แล้วนะ
อ่า เออ
คุณไอ้ท่านไอ้ลุงป้อมคุณสันติ
สันติพร้อมพัฒน์
ก็ได้เป็นสองคนและก็เมื่อได้เพิ่มหนึ่งคนต้องมีลดหนึ่งพรรคนะ
อ่า อ่า
ไปลดที่ประชาธิปัตย์ครับ
เขา
บัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์เหลือสองที่นั่งฮะ
อ่า
ก็ตอนนี้ประชาธิปัตย์เหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ในเสนอนายกแคนดิเดตนายกนะฮะ
จบ
จบนะครับ
จบประชาธิปัตย์นี่จบยี่สิบสี่ที่นั่ง
ครับ
นะครับดูราย
ส่วนอื่นเหมือนเดิมครับส่วนอื่นเหมือนเดิมครับ
ส่วนอื่นเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับครูไทยพลังสังคมใหม่เป็นธรรม พิธา ตอนนี้ แถลงหลังจากพูดคุยหารือรับประทานอาหารกับพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ที่มารวมกันเป็นคะแนนเสียงสามหนึ่งสาม เพื่อจัดตั้งรัฐบาล จากประประชาชนแถลงทั้งหมดมีกี่ข้อพี่วีในเอ็มโอยู
วันนี้มีการ นั่งแถลงทั้งแปดพรรคนะฮะวันนี้ก็เรียกว่าสัตยาบันส่วนเอ็ม
อืม ครับ
โอ ยู นี่จะแถลงวันที่ยี่สิบสองวันนี้สัตยาบันที่แปดพรรคไปร่วมแถลงลองไปฟังเสียงก่อนไหมว่าคุณพิธาแถลงว่าอย่างไรครับ
อ่า ครับ
ทุกพรรคประกาศจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชนร่วมกันดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ตามเสียงข้างมากจากผลการเลือกตั้งของประชาชน ข้อที่สอง ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วมหรือที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู Memorandum of Understanding ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วม ในการทำงานร่วมกัน และวาระร่วมของทุกพรรคและจะแถลงต่อสาธารณชน ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ข้อที่สามครับ ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนครับ
อ่าสามข้อครับ
อ่านี่คือคำแถลงดูบรรยากาศของการแถลงชัดๆนะ
ครับ
ในบรรยากาศของการแถลงคนที่นั่งร่วมแถลง แถวแรกพี่วีคือหัวหน้าพรรค
แกนนำหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคหมดแหละ
ที่ เข้าร่วมรัฐบาล สามหนึ่งสาม โดยมีก้าวไกลเป็นแกนนำครับ
หัวหน้าพรรคหมดแล้ว
รองหลังจากนั้นไป
ระดับเลขา
จะเป็นเลขาธิการพรรคไล่เลียงกันไปครับ
นี่ไงดูฮะ
อ่ายกเว้นบางพรรค
ชัยธวัฒน์ ชัยธวัฒน์คุณประเสริฐ
ที่ มีแต่หัวหน้าพรรคครับ
คุณทวีอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะฮะ
อืมคุณทวีสอดซอง
ครับ
นั่นแหละอ่าลองดูสิไล่ไล่เลียงไปจะเห็นภาพแบบนั้น
ครับ
เป็นสัตยาบันร่วมกันว่าจะจัดตั้งรัฐบาล
เรียกว่าวันนี้เรียกว่าสัญญาบันในสามข้อที่น่าสนใจนะก็คือนี่เรื่องนี้ก็ตั้งทีมเรื่องของเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มารัฐบาลของก้าวไกลเนี่ย
อืม ครับ อืม
ต้องมีคณะทำงานเพื่อดูเปลี่ยนผ่านไม่ให้มันมีแบบให้ smooth อ่ะการรับช่วงต่อให้
นี่
smooth เหมือนพี่โอเคยเห็นแบบก็แข่งโอลิมปิกแข่งซีเกมไหมต้องรับธงอ่ะ
นี่ อ่า
รับธง
<laughs> ผมว่านะคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลในความหมายคือคณะทำงานที่ไปเจรจากันเรื่องโควต้ารัฐมนตรีครับ ตอนนี้พิธาเตรียมตัวทุกอย่าง
ครับ
เริ่ม จัดการแล้ว
เขาบอกว่า
ดัชนีราคาหุ้น
มันสะท้อน
ที่เคยสะท้อนภาพแดงแดงมาสองสามวันตอนนี้เป็นยังไงพี่วีครับ
คือมันแดงมาตั้งแต่วันแรก
อืม
คือผลการเลือกตั้งวันแรกอ่ะช็อกมาหลายรอบ
มันไม่
และแนวแนวโน้มว่าการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นมันจะ
ครับ
วันแรกตกมาสิบเก้าจุด
วันแรกสิบเก้าจุดนะมูลค่าหายไปพรวดพลาดเลย
วันที่สองเนี่ยลดความตื่นตระหนกลงบ้างแต่ก็ยังติดลบอยู่
อ่า ลดลง หนึ่งจุดห้าสี่ จุด
พอวันที่สามแนวโน้มว่าการจัดตั้งเนี่ยลำบาก
ลำบากแล้วดูท่าทางนะ
เออ ครับ
หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่ง
ใช่
กับหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
โอ้มันห่างกันแค่เก้าหรือว่าสิบคะแนนเท่านั้นเอง
และแน่นอนครับต่างชาติเนี่ยไม่มั่นใจก็มีการเทขายไปหน่อยก็ก็ลดลงไปสิบเจ็ดจุด
ถูก สิบเจ็ดจุดครับ
พอถึงวันนี้เห็นแบบตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วนะตอนเย็นนะหลังจากรุ่นปิดนะมีการรับทานอาหารด้วยกันและวันนี้ตอนสิบโมงก็มีจับมือแถลงข่าว
อืม ครับ อ่า
สัตยาบันกันเนี่ยก็ดีขึ้นฮะวันนี้
เซนติเมนต์ตลาดดีขึ้น
กระเตื้องขึ้น
สามจุดเก้าห้า จุดครับ
แต่ว่ายังน้อยอยู่นะ
แต่ตัวเลขถ้าดูดัชนีณวันนี้ปิดที่ หนึ่งห้าสองหก ครับ
ครับ
เทียบกับโน่นเมื่อวันที่ สิบห้า ปิดที่ระดับ หนึ่งห้าสี่หนึ่ง จุดยังห่างกันอีกร่วม ยี่สิบ กว่าจุดครับ
ครับ
นี่มูลค่าหายไปครับ มาดูตอนนี้ที่บอกว่าเส้นทางการเดินของก้าวไกล แม้ว่าจะมีเสียงจากเดิมประกาศไว้ สามศูนย์เก้า
ครับ
มาเป็นปัจจุบันเท่าไหร่นะ
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม นี่เพิ่มมาตั้งสี่นะ
แต่สามหนึ่งสามเนี่ยสุดท้ายแล้วการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกนั้นชัดเจนว่าต้องสามเจ็ดหกฮะ
อ่า
คำถามคือสามเจ็ดหกเนี่ยเขาจะเอาต้องเอา
ไปจะเอาเสียงมาจากไหนเสียงโหวตนะครับ
สามเจ็ดหกเนี่ยแบบนี้ครับพอมีสามหนึ่งสามแล้วสิ่งที่ต้องไปค้นหาหรือว่าไปกล่อมไปดึงเข้ามาเนี่ยมีอยู่สองก้อนใหญ่คือขั้วรัฐบาลเดิมปัจจุบัน
เออ คือ ครับ
ที่เขาไม่ได้อยู่ในสามหนึ่งสาม
อ่า
คุณต้องไปกล่อมแนะนำว่าเผื่อมาโหวตให้กับพิธาตอนรัฐสองสภาอีกสภาหนึ่งก็คือวุฒิส ห้าสิบ ไปไปดึงมาจากหนึ่งแปดเจ็ดกับสองห้าศูนย์ต้องใช้ฝีมือแล้วครับ
สว วุฒิสภา
ครับ
คือสมาสภาที่มีวุฒิภาวะมีปัญญามีกระบวนการกลั่นกรองและตัดสินใจจะมาร่วมสนับสนุนทางนี้หรือไม่ไม่มีใครรู้ครับ และตอนนี้อีกจุดหนึ่งก็คือถามว่าจะไปดึงจากขั้วเดิมออกมาได้ไหม
ก็ก็ได้ครับ
มีโอกาสในกลุ่มพรรค ที่เป็นพูดง่ายๆมีเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นว่าประชาธิปไตยพรรคที่ได้เสียงข้างมาก ต้องได้มาครับ
โดยเฉพาะต้องลุ้นประชาธิปัตย์ยี่สิบสี่นะถ้าดูจากปฏิบัติการที่ผ่านมาการเสนอเรื่องของปิดสวิตช์สวก่อนหน้านี้ของประชาธิปัตย์ก็มีลุ้นเหมือนกันแต่ตอนนี้ต้องยึดสามหนึ่งสามไปก่อนแล้วไปหาหาคะแนนเสียงอีกสองกลุ่ม
อืม ครับ อ่า คราวนี้เรามาดูไอ้สามหนึ่งสามที่บอกว่าเส้นทางของก้าวไกลที่จะเดินจากนี้ไปเนี่ย
โครงสร้าง ครับ
มันมีตะปูเป็นขวากหนามอยู่พร้อมที่จะทำให้ใครบางคนสะดุดล้มเพราะอะไร มาดูโครงสร้างสามหนึ่งสาม
ดูโครงสร้างนี้ครับ ผ่าโครงสร้างของแปดพรรคที่มารวมกันในการลงสัตยาบันวันนี้เนี่ยสามหนึ่งสามเนี่ย
อืม
ที่น่าตกไม่ใช่น่าตกใจหรอกที่น่าเซอร์ไพรส์
อ่า
และ พึงผู้บริหารของก้าวไกลพึงระวัง
คือ
คือไปดูขั้วก้าวไกล ก้าวไกลหนึ่งห้าสอง
อืม
บวกกับพรรคเป็นธรรมเนี่ยถือว่าอีกหนึ่งเสียงเป็นหนึ่งห้าสามใช่ไหม
เอาคุณ
ฝั่งนี้นะ
คุณมารวมฝั่งนี้นะ
อ่าขั้วก้าวไกลหนึ่งห้าสามพรรคเป็นธรรมเนี่ยต้องบอกเป็นพรรคที่แบบพันธมิตรกับก้าวไกลมาทำพื้นที่ในภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้เพราะฉะนั้นเขารวมได้เท่าไหร่นะครับ
เหตุ อ่า หนึ่งห้าสามครับ
อ่าหนึ่งห้าสามมาผมมาผมมาฝั่งนี้เลยครับ
ครับ อ่า
ขั้วของเพื่อไทยครับเพื่อไทยหนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
อ่าเพื่อไทยรวมพลังอีกสองอันนี้สายของกำนันป้อ
อ่า
เราชัดเจนว่าเขามี
อุบลราชธานีที่ล้มช้างมาสองคนคือ
ถือว่าเขาเป็นเขาเป็นพันธมิตรกัน
เฮียกุย
เออ
กับสมคิดเชื้อคงไอ้นี่ชนะมาเลย
อ่า เขาเป็นพันธมิตรกันนับมาอยู่ขั้วนี้เลย
อ่า
ไม่ผิดแน่นอน
ครับ
พลังสังคมใหม่อีกหนึ่งเนี่ย
เอาพลังสังคมใหม่พรรคใคร
ไอ้นี้เขาอยู่น่าน อยู่น่านสนิทกับใครครับ
อ๋อหมอชลน่านนั่นเหรอ
อ่าใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นับนับรวมได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าประชาชาตินับรวมได้ไหมกับกับเป็นพันธมิตรเครือข่ายนี้
โอ้นับได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งสี่หนึ่งสอง
หนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สี่
หนึ่ง เก้ารวมเท่าไหร่ครับ
ไอ้หนึ่งห้าสามครับ
และฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งห้าสามครับ
ก่อนหน้านี้ที่ไม่ดึงมาตอนอยู่สามศูนย์เก้าเนี่ยฝั่งขั้วก้าวไกลเนี่ยมากกว่านะ และพอดึงมาอีกสามเป็นสามหนึ่งสามเนี่ยเริ่มเท่ากันแล้วและ
เอาเอา
ที่บอกตัวเลขหลังจากนี้ถ้าตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย
เออ
ขอให้ตระหนัก ต่อจากนี้เลยถ้าสามหนึ่งสามเป็นสามหนึ่งห้า สามสองศูนย์
ครับ
มันจะเพิ่มจากฝั่งนี้ มันจะเพิ่มจากฝั่งนี้ครับมันจะเพิ่มจากฝั่งนี้
โอ้โห เอ้าแล้วไทยสร้างไทยกับเสรีรวมไทยไม่นับเป็นฝั่งนี้หรือ
ตอนนี้ให้เขาอยู่ตรงกลางก่อน
อ่า
อยู่ที่ว่าใครเจรจาเวลาต่อรองมันสำคัญคือที่เอาตัวเลขนี้มาให้ดูเนี่ยเพราะต้องบอกว่าการรวมกันของสามหนึ่งสามมันมีสองขั้วใหญ่
ครับ
คือที่หนึ่งกับที่สองมันใกล้กันมากนะฮะ
ลมหายใจลดต้นคอครับ
มันใกล้กันมากครับ
มันบอกเราได้เรื่องหนึ่งเดิมที่เราบอกว่าส้มจะกินแดง
เออ
แต่พอตอนนี้พอแบ่งขั้วแบ่งค่ายแบ่ง
แบ่งนับดูเลข
นับตัวเลขแล้ว
คณิตศาสตร์ทางการเมือง
ไม่แน่นะครับแดงจะกินส้ม
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดรับรอง
ครับ
แดงจะกินส้มครับและเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าจับตาอย่างยิ่งตอนนี้ท่วงทำนองการโดนน่าสนใจทางการเมือง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่แปลกที่จะเห็นแบบฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยไปติดต่อคนนู้นแล้วอาสาไปคุยกับสงสว
เออเออเออ
ยิ่งเพิ่มคะแนนเป้าหมายสามเจ็ดหกยิ่งใครฝั่งไหนไปรวมและดึงมาเป็นกลุ่มตัวเองมากที่สุดอำนาจต่อรองในการจัดตั้งรัฐบาลโควต้ารัฐมนตรีทำนู้นทำนี้เนี่ยย่อมมีมากกว่าเพราะฉะนั้น
ย่อมมีมากกว่าปกติ
ต้องบอกว่าความเก๋าทางการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะเห็นคุณสมศักดิ์คุณสุริยะแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับฝั่งของก้าวไกลเนี่ยเขาเก๋ามาก
อืม อ่ะ
ได้ข่าวคุณสมศักดิ์ไปดึงมาเองเหรอหลายคน
โอ้ย ดึงมาเองบางคนดึงไปถึงสวครับ
โอ้ และบางคนเนี่ยดึงไปถึงข้ามพรรคฝั่งเรื่อง
เออ ข้ามพรรคด้วยไปเจรจาเพื่อให้โหวต
โดยเฉพาะพรรคอะไรครับ
ก้าวไกลและเพื่ออะไร
โดยเฉพาะอะไร
โดยเฉพาะนะ
พรรคอะไร เดี๋ยวรอรอเบรกสองว่าเป็นพรรคอะไรนะอย่าไปไหน
รอเบรกสองเดี๋ยวจะบอกให้
และที่ตอนนี้ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะของก้าวไกลก็คือว่าเมื่อกี้ที่ฟังคุณพิธาแถลงเนี่ย
อืม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะแถลงภายในวันออกแถลงวันที่ยี่สิบสอง
แถลงวันที่ยี่สิบสอง
คำถามทำไมต้องยี่สิบสองพฤษภาครับ
ทำไมครับ
ทำไมครับ
เพราะมันมีความผูกพันในเชิงกลยุทธ์บางประการครับ
ทำไมครับ ครับ
จำได้ไหมเมื่อพฤษภาปีห้าเจ็ดอะไรมันเกิดขึ้น
พฤษภาปีห้าเจ็ดนี่เลยครับไม่ต้องพูดครับ ยี่สิบสองพฤษภาปีห้าเจ็ดถูกเรียกว่าหลังมีการรัฐประหารและจะตั้งรัฐบาลขึ้นมาและรัฐบาลหลังการรัฐประหารแน่นอนครับย่อมเรียกว่ารัฐบาลเผด็จการ
เป็น และวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
หกสิบหก ครับ
จะเป็นรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยครับ
เพราะแน่นอนครับตอนแถลงเมื่อเมื่อเช้าสิบโมงเนี่ยบอกแล้วเนี่ยนี่คือเป็นการแถลงของการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยรัฐบาลของประชาชนเพราะฉะนั้น
อ่า
ผ่านไกลเก้าปีเนี่ย ก้าวไกลเขาเลือกวันเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของความเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยและจงใจที่จะเลือกวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
เป็นการสร้างเอาห่วงเวลามากำหนดยุทธศาสตร์ครับและสร้างพลังในการขับเคลื่อนในรูปแบบความเข้มแข็งของมวลชนและจิตวิทยาครับ มาดูเราบอกว่าการเดินของแปดพรรคมารวมเป็นรัฐบาลมันจะมีความยากและมีปัญหาอีกหลายๆอย่าง
ครับ
ยากแรกตอนนี้ไปดูที่ ขุนพลเศรษฐกิจครับ
อ่าฮะ
นั่นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
อันแรกเลยต้องบอกความความแตกต่างของนโยบายแต่ละพรรคเนี่ยตอนนี้
อืม
มีอยู่สองสามนโยบายก็คือหนึ่งเรื่องแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเอายังไง
ครับ
อันที่สองเรื่องของไอ้เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนั้น
เงินดิจิตอลจะเอาไหม
มีความต่างอันที่สามเรื่องของเลือกตั้งผู้ว่า
อ่า อ่า
จะทั่วไปหรือว่าเอาที่จังหวัดที่พร้อม
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดยากของการเดินหน้าต่อมีเรื่องนโยบายอันที่สองเรื่องเกี่ยวกับโควต้ารัฐมนตรี
อืม
พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยเนี่ยใกล้เคียงกันไหมคะแนน
ใกล้เคียงกันมากครับ
อ่า
อยากได้ เก้าอี้กระทรวงใหญ่ไว้
ครับ
อาจจะจูงใจพรรคร่วมไม่ได้ครับ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องรู้จักคายครับ
และที่สำคัญแล้วก็จะมีคำถามต่อ
อ่า
คลังจะเป็นของใคร ปกติแล้วเนี่ย
ก้าวไกลประกาศชัดว่าต้องสิริกัญญาตันสกุลครับ
ครับ
เธอเป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นนักวิจัย
อืม
นะครับทำงานด้านเศรษฐกิจมา แต่อีกฝากหนึ่งก็บอกว่าเขาก็มีขุนพลของเขาที่ทำงานได้
ใช่ครับ
ใช้งานเป็น
เออมีประสบการณ์ด้วย
นั่นคือสุภวุฒิสายเชื้อครับ
เออ
ลำพังแค่นี้ โอ้ยก็เถียงกันไม่จบจะให้สุภวุฒิสายเชื้อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของสิริกัญญาหรือ
ก็ไม่ใช่นะ
อ่าเห็นไหมครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนส่วนใหญ่เขาบอกว่าใครเป็นนายกมักจะครองกระทรวงการคลังแต่ครั้งนี้คงไม่ใช่อีกจุดยากหนึ่งก็คือว่าหลายๆ ครั้งที่ลงสัตยาบันหรือว่าจะเรียกกับเอ็ม โอ ยู หรือว่าทำอะไรแต่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะมี ช่วงจังหวะบางครั้งบางคราวเนี่ยพรรคนั้นสลับขั้ว
อ่า
สลับขั้วนะ
สลับขั้วกันก็เป็นไปได้ตอนนี้ก็เขาว่ากันว่าข้างในนี่คือการ แบ่งโควต้ารัฐมนตรีกันข้างในแล้วบอกว่า
เบื้องต้นนะ
รายละเอียดจะไม่พ้นไปจากนี้ผิดแผกแตกต่างไม่มากครับ
แน่นอนครับตอนนี้หลักๆคือก้าวไกลเหมือนจะ สนใจด้านความมั่นคงด้านสังคม
อืม
ด้านการศึกษา
ครับ
เลย
นี่
จะจองกระทรวงเหล่านี้
รัฐมนตรีนายกกลาโหมมหาดไทยแรงงานการ กระทรวงการคลังศึกษาธิการและยุติธรรมครับ
เพื่อไทยเน้นกระทรวงเศรษฐกิจพลังงานคมนาคมพาณิชย์เกษตรดี
เอาไปเลย อ่า
เอส กระทรวงอุตสาหกรรมและโควต้าที่เหลือจะแบ่งให้พรรคอื่นที่เกี่ยวข้อง
เกลี่ยเกลี่ยกันไป
ถูกต้องครับ
นะครับนี่คือแนวทางแต่ว่าโควต้าเป็นแบบนี้ไม่ได้หมายความว่า ข้อตกลงที่ เอ็ม โอ ยู กันนั้น มันจะจบแล้วนายครับ
แน่นอนครับจบแล้วนายหรือไม่นั้นยังมีตัวแปรหลากหลายมากมายโดยเฉพาะอย่าลืมพรรคขั้วรัฐบาลเดิมอย่างพลังประชารัฐ อาจจะเป็นตัวแปรในการพลิกเกมเบรกหน้าครับห้ามไปไหนเด็ดขาดหลังเคารพธงชาติครับ